กินเที่ยวแถวกรุงเทพชมวิวทุ่งนาดูพระอาทิตย์ตกสวยๆให้อาหารสัตว์เราจะไปที่ไหนตามไปเลยค่ะเริ่มแรกเราก็ไปหาก๋วยเตี๋ยวกินก่อนนะคะทุกคนออกจากบ้านไปก็ประมาณบ่าย 3 โมงแล้วคือข้าวเช้าก็ยังไม่ได้กินก็เนี่ยเป็นอาหารมื้อแรกของเราเราสั่งเป็นเล็กน้ำแล้วก็แห้งคือก๋วยเตี๋ยวเรือนี่ต้องแบบน้ำคลุกคลิกคืออร่อยมากแล้วกินคู่กับกากหมูนี่คือเลิศเบิ้ลไปคนละหลายชามมากเสร็จแล้วก็ไปกันต่ออุ้ยวันนี้แดดดีมากอ่ะปากจืดเติมปากนิดนึงสีปากสวยไหมแต่จะให้ดูขนตาล่างฉันติดผิดหรือเปล่ามันดูแปลกๆอ่ะขับรถไปสักพักนึงเหมือนฝนจะตกเลยฟ้ามืดอันนี้เราก็แวะเข้าห้องน้ำทำธุระนิดนึงคงไม่นิดสำหรับเราอะเข้าห้องน้ำนี่คือช้ามากอันนี้เราก็ย้ายตัวไปที่รถพร้อมเดินทางต่อจะถ่ายไปทำไมย้ายตัวขึ้นรถก็ยากยากอันนี้ก็ระหว่างทางคือพระอาทิตย์ตกดินสวยมากค่ะทุกคนคิดว่ามาไม่ทันพระอาทิตย์ตกดินแล้วค่ะทุกคนจะให้ดูดูสิมันสวยมากสวยแบบตะโกนคือเราอึ้งมากมีกิจกรรมให้ทำเพียบแต่ว่าเราไปถึงเย็นแล้วค่ะทุกคนเหมาะกับครอบครัวเด็กๆไปกันเยอะมากมีอาหารขายก็จะเป็นร้านคาเฟ่ก็อยู่แถวหนองจอกมีนบุรีเดี๋ยวจะแปะพิกัดให้นะคะกับข้าวคืออร่อยอยู่นะอันนี้เราก็ไปดูทุ่งนาจ้าดูสิบรรยากาศคือดีมากสดชื่นสุดๆแบบได้สูดอากาศให้เต็มปอดอ่ะอันนี้ก็โรแมนติกนิดนึงก็มีกิจกรรมให้ทำประมาณนี้นะคะอันนี้เราก็ไปให้อาหารน้องสัตว์ไปดูวีรกรรมของน้อง
เธอ ไปถึง
เร็วเร็วเร็ว
หน้าโตแล้วครับผมว่าน่าจะเก่ง ระวังระวัง แกะเขาจะช้า
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
น้องๆน่ารักมากที่นี่เข้าฟรีเสียค่าอาหารให้น้อง20 บาทแล้วก็มีสัตว์อีกเยอะเลยแต่ไม่ได้เข้าไปดูมันมืดไปแล้วด้วยก็เป็นกิจกรรมที่น่ารัก